ได้ Gift Voucher จาก เอ่อ Rider แปดสิบเก้า สามพันห้าร้อย บาท สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ขอเที่ยวบ้าง by ลุงยอดนะครับ วันนี้ ลุงยอด ก็มาใช้ Gift Voucher ที่ได้จากงาน เดี่ยวพาเที่ยว หรือว่างานเสี่ยตึงเนาะที่ลุงได้ Gift Voucher มา ตอนนี้ลุงอยู่ที่ Rider แปดสิบเก้า สาขาพหลโยธิน เออพหลโยธินอะไรจำไม่ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวลุงก็เดี๋ยวลุงขึ้นไว้ให้ดูว่าอยู่สาขาไหนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ของในร้านเลยแล้วกัน ร้าน Rider แปดสิบเก้า เป็นร้านอุปกรณ์แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มีเกือบทุกยี่ห้อเลยนะ ถ้าใครเกิดสนใจสามารถเข้าไปดูที่เว็บออนไลน์ Rider แปดสิบเก้า ได้นะครับ Rider แปดสิบเก้า มีหลายสาขานะ ถ้าเกิดใครสนใจว่าจะมาติดตั้งหรือว่าจะซื้อของ สามารถพิมพ์ว่า Rider แปดสิบเก้า ใกล้ฉัน แล้วมันก็จะ แนะนำ ร้าน Rider แปดสิบเก้า ที่ใกล้ที่สุดให้นะครับนะลอง ลอง เข้าไปกดดู เออ และยังมีทางช่องออนไลน์ มีตอตอแล้วก็มีแอปส้ม ลองเข้าไปเลือกดูกันได้ครับ เมื่อกี้ลุงก็ได้เลือกของและได้เป็น กระเป๋าตัวนี้ กระเป๋าตัวนี้เพื่อเอาไว้เก็บของเนาะตอนนี้ ลุงก็แค่เอาไว้เก็บของอย่างเดียวแล้วรถลุงก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มมากมาย แล้วก็ได้เป็นกระเป๋าตัวนี้ แต่เป็นสีเขียวขี้ม้ากระเป๋าคาดเอวเนี่ยครับ เพราะว่าลุงจะได้เก็บของ ที่เอาไว้ถ่ายทำแล้วก็ ลุงก็มีแผนเดินป่าด้วยกระเป๋าตัวนี้ก็ ช่วยได้เยอะเลย อีกอย่างหนึ่ง ลุงได้เป็น ติดที่บาร์เสริมตุ๊กตาแฮนด์แบบสั้นแบบนี้แบบเล็ก เดี๋ยวลุงให้ดูว่าตอนเสร็จแล้วมันเป็นแบบไหนเนาะ ทางร้าน Rider แปดสิบเก้า นะครับ ทุกสาขาจะมีทีมช่างชำนาญนะ สามารถติดตั้งอุปกรณ์ให้กับเราได้นะครับ ตอนนี้ไอ้โวลลุงก็กำลังติดตั้งบาร์เสริมอยู่ ตอนนี้ทีมช่างเขาก็กำลังทำติดตั้งบาร์เสริมให้กับรถลุงอยู่เนาะ
บอกเป็นบาร์สั้นหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าติดแฮนด์บาร์สองใบสีเหลืองนะคะ
ครับผม
อันนี้ลูกค้าจ่ายส่วนต่างได้เลยยี่สิบบาท
ครับ
อ่าในส่วนของเอ่อตัวบาร์เสริมอะค่ะก็จะรับประกันหนึ่งปีนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าถ่ายใบเสร็จอะค่ะส่งเข้าไปที่ ไลน์ Rider แปดเก้าได้เลย
ครับ
เดี๋ยวตัวบาร์เสริมทางออนไลน์เขาจะบันทึกในส่วนของการรับประกันสินค้าไว้ให้
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ลูกค้าโชคดีมาก
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ ไป วันนี้ลุงก็มาทำธุระกับร้าน Rider แปดสิบเก้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีแผนที่จะแต่งอะไรเพิ่ม แต่ถ้ามีครั้งต่อไปลุงก็จะคิดถึง Rider แปดสิบเก้า เป็นร้านแรก กลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ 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 คิดถึงอุปกรณ์แต่งรถอย่าลืม Rider แปดสิบเก้า นะครับ ไป เดี๋ยววันนี้ลุงก็ได้ของและกลับบ้าน ลุงก็ได้ติดตั้งบาร์เสริมเนาะ เป็นตัวนี้นะครับ เออ ลุงจะมาใส่กับตัวจับตัวนี้ เป็นของ เออ ตัวจับของรีโมท ไอ้โดรนของลุง เนี่ย เออ ของไอ้เจ้า ไอ้ Zontes สามหกแปด จี อ่ะ บาร์มันอะ บาร์มันจะติดกับบาร์ตัวข้างล่างนี้ มันก็จะทำให้เรา เราตรงตัวไอ้ตัวจับของลุงเนี่ย มันงับเข้าไปไม่ได้ ลุงต้องหาบาร์เสริม ลุงก็ตั้งใจจะมาเอาชิ้นนี้เลย แล้วก็ได้เป็นกระเป๋า เดี๋ยวลุงก็จะมาติดไว้ตรงด้านข้างแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เออ แล้วก็เป็นกระเป๋าคาดเอว กระเป๋าคาดเอวนี่ก็ตามที่บอกไปเนาะว่าลุงต้องใช้เก็บอุปกรณ์การถ่ายทำแล้วก็ไว้ตอนทริปเดินป่าด้วย จะได้มีของไว้ใส่ ลุงก็ออกมาจาก Rider แปดสิบเก้า แล้ว ก็กำลังจะกลับบ้าน ร้าน Rider แปดสิบเก้า ก็เป็นศูนย์รวมอุปกรณ์แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Rider แปดสิบเก้า จะก็จะมีช่างผู้ชำนาญการนะ อยู่ที่ตามทุกสาขา สามารถเราสามารถนำสินค้าที่เราซื้อไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางออนไลน์ ไปติดตั้งได้นะครับ โอเค ลุงก็ไม่รู้จะพูดอะไร พูดวกไปวนมา โอเค ขอเที่ยวบ้างบัตรลุงยอด ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ